วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลศิริราช โอกาสนี้ทรงวางพานพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก จากนั้นทรงวางพานพุ่มดอกไม้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระรูปหล่อสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ต่อจากนั้นทรงประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธเมตตาศิริราชคุณากร คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลได้จัดสร้างพระพุทธเมตตาศิริราชคุณากรเพื่อระดมทุนหารายได้สร้างศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุระดับชาติที่จังหวัดสมุทรสาครเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับเป็นประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดหาทุนจัดสร้างศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุระดับชาติ เมื่อแล้วเสร็จจะเป็นสถาบันที่เอื้อต่อการพัฒนาต่อยอดด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุที่นำไปสู่การดูแลผู้สูงอายุของไทยให้สมบูรณ์เป็นองค์กรต้นแบบของประเทศและภูมิภาคอาเซียนต่อไป สำหรับพระพุทธเมตตาศิริราชคุณากรประกอบด้วยพระพุทธรูปบูชาเนื้อบรอนซ์ขนาดหน้าตักสามนิ้วห้านิ้วและเก้านิ้วและมีแบบพระบูชาห้อยคอเนื้อทองคำเนื้อเงินลงยาเนื้อนวโลหะและเนื้อกะไหลทอง ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบูชาพระพุทธเมตตาศิริราชคุณากรและร่วมบริจาคสร้างศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุระดับชาติ สามารถติดต่อได้ที่งานกิจการพิเศษและองค์กรสัมพันธ์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด หก สี่ หก แปด หรือศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ไอ ดอท มหิดล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช